มาแล้วครับคุณผู้ชมกลับมา Better Future ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมเตรียมตัวจะไปเที่ยวสงกรานต์กันหรือยังน้องกิ๊ฟเตรียมตัวยัง
โอ้ก็วางแผนไว้แล้วนะคะแต่ดูท่าเหมือนจะติดงานรัวๆเลยค่ะพี่บอล
อ่า
อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าใครที่ยังไม่มีแผนว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะตอนนี้ก็ให้เริ่มเริ่มวางแผนไว้ได้แล้ววันนี้เรามีหลายๆที่เลยนะคะที่มีการ
อืม น่าสนใจ
จัดประเพณีสงกรานต์กันเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยแต่ก่อนอื่นนะคะเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ก่อนเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ห่วงใยเหลือเกินสำหรับ
ครับ ครับ อืม
ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะช่วงของประเพณีสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ย
ครับ ต่างชาติมาเยอะ
เดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะมากนะคะทีนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวบริเวณเกาะเต่านะคะที่มีการประสบเหตุไฟไหม้กลางทะเลขึ้น
ครับ อืม ใช่ครับเป็นเรือโดยสารชื่อว่าเกาะเจริญสองนะฮะซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับบริเวณอ่าวฉลกบ้านเก่าที่ตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยโดยเรือดังกล่าวเนี่ยออกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวันที่สามเมษายนเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งมุ่งหน้าไปเกาะเต่าก็บรรทุกผู้โดยสารเนี่ยประมาณเก้าสิบคนนะฮะแล้วก็มีคนประจำเรืออีกแปดคนนะครับก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปที่เกาะเต่าแต่ก็โชคดีครับก็ได้มีการช่วยเหลือผู้โดยสารและก็คนประจำเรือได้ทั้งหมดทุกคนปลอดภัยอ่าอันนี้คือโชคดีขนาดที่เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะท่านก็ห่วงใยแล้วก็กำชับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งจากอุบัติเหตุดังกล่าวนี้นะคะก็ได้มีการสั่งการให้เข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยดูแลนักท่องเที่ยวตลอดการเดินทางในประเทศไทยทั้งที่พักการเดินทางนะคะทำให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นให้เกิดความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาประเทศไทยนั่นเองเพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราถือว่าเป็น
อืม ครับ
tourist hub ของภูมิภาค
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นจุดหมุดหมายสำคัญของการเดินทางมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญในอนาคตนั่นเอง
ครับ ใช่
พอพูดถึงเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวการเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของกระทรวงคมนาคมก็เป็นอีก
อืม
กระทรวงหนึ่งที่เป็นกระทรวงหลักเลยในการดูแลเรื่องการสัญจรของพี่น้องประชาชนการเดินทางต่างๆ
ครับ การเดินทางต่างๆ ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้อ่า
ใช่ค่ะซึ่งก็ได้มีการประชุมนะคะแผนการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดวันอันตรายตอนนี้
เป็นห่วงนะเป็นห่วงจริงๆครับ
เริ่มออกแคมเปญมาแล้วนะคะโดยได้มีการสั่งการไปให้ทุกหน่วยงานในสังกัดค่ะเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนครอบคลุมทุกมิติตามนโยบายเดินทางทั่วไทยคมนาคมสะดวกปลอดภัยใส่ใจให้บริการประชาชนนั่นเองนะคะ
ครับ ครับโดยเรื่องนี้ฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมเนี่ยได้มีการเปิดเผยสั่งการแล้วฮะกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ทั้งทางบกทางรางทางน้ำและก็ทางอากาศนะฮะเตรียมความพร้อมทุกลูปเลยนะฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนกำลังจะเตรียมเดินทางกลับไปฉลองสงกรานต์กันหนึ่งเลยต้องสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยด้วยนะฮะในส่วนของการเดินทางเนี่ยทางอากาศครับท่านได้กำชับนะฮะให้ในส่วนของท่าอากาศยานไทยนะฮะจำกัดมหาชนเนี่ยหรือ เอ โอ ที เนี่ยบริหารงานนะครับการท่าอากาศยานหลักของประเทศไทยเนี่ยดูแลเลยสุวรรณภูมินี่นะฮะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดดอนเมืองท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับท่าอากาศยานภูเก็ตและก็ท่าอากาศยานหาดใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะโดยจะให้บูรณาการความร่วมมือร่วมกันนะคะระหว่างหน่วยงานที่ให้บริการในท่าอากาศยานในการร่วมกันบริหารจัดการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพนะคะทำให้เกิดความรวดเร็วในทุกกระบวนการทั้งในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าและขาออกการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารในทุกขั้นตอนนะคะรวมถึงการรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัยและการเชื่อมโยงการคมนาคมด้านอื่นๆด้วยซึ่งทางด้านของ
นี่ ครับ อืม
เอ โอ ที นะคะก็พร้อมที่จะนำข้อสั่งการต่างๆเหล่านี้นะคะมาดำเนินการโดยท่าอากาศยาน
ครับ
เอ โอ ที นะคะก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและอำนวยความสะดวกและศูนย์ความปลอดภัยคมนาคมนะคะซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน แล้วก็มีการประสานงานด้านการข่าวด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกได้ว่าระยะเวลานี้เนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเจ้าหน้าที่นะคะ
ทำงานกันทุกวินาทีว่าอย่างนั้นเลยอืม
ทำงานเต็มที่เลย รวมทั้งมีการจัดการปล่อยแถวนะคะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
อืม ครับ
และเตรียมความพร้อมต้อนรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวจากทั้ง ชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ครับในช่วงนี้ฮะเทศกาลสงกรานต์นี่เขาก็ฝากมานะครับสำหรับเรื่องของ
อืม ค่ะ
เอ โอ ที ด้วยนะครับขอความร่วมมือผู้โดยสารแน่นอนน้องกิฟคนเยอะ
อืม ตอนนี้คนเยอะแน่นอน
คนเยอะแล้วตั้งแต่วันนี้แหละนะฮะวันนี้คนเยอะแล้วล่ะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวพีเรียดตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากมาประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้โดยสารนะครับต้องมาถึงสนามบินนะฮะล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยนะ
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คนใช้บริการเยอะ
ใช่ ค่ะ
เราต้องทำใจด้วยนะอันดับแรกนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพลาดเที่ยวบินเดี๋ยวตกไฟล์ต่างๆด้วยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของเที่ยวบินแล้วก็การบริการต่างๆที่
อืม
เอ โอ ที Contact Center ได้เลยกดหมายเลขนะครับ ห หนึ่งเจ็ดสองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยอืม
ใช่ค่ะ นี่แหละก็ต้องบอกเลยนะในฐานะที่เคยเป็นตมมาก่อน
เป็นยังไงฮะพอช่วงเวลาตรงนี้สำคัญมากนะน้องกิฟ
ช่วงช่วงเวลาแบบนี้ คือมีผู้โดยสารเนี่ยหนาแน่นจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นกันสักนิดนึงในเรื่องของการเดินทางนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวพักผ่อนกันแล้วก็ทำใจสงบสงบร่มๆไว้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนี่นะคะเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วแหละนะคะก็อยากจะให้ทุกๆท่านเดินทางไปพื้นที่ต่างๆโดยสวัสดิภาพนั่นเองนะ
อ่า เดี๋ยวจะหมดสนุก ใช่ ด้วยความปลอดภัยนะครับเมื่อกี้นี้คมนาคมไปแล้วด้วย
ใช่ ค่ะ
มหาดไทยครับฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้องประชาชนด้วยมีแคมเปญนี้ครับเน้นเลยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับไปฉลองสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยมหาดไทยสั่งย้ำไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนและที่สำคัญคือดำเนินมาตรการเข้มข้นในทุกมิติเพื่ออะไรเพื่อสร้างความปลอดภัยในสวัสดิการของพี่น้องประชาชนต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขคือเทศกาลมหาสงกรานต์นั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งทางด้านของคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะคุณผู้ชมในการบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนขับเคลื่อนแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนน
ครับ อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่บอกเลยนะคะว่า
ครับ
จะต้องลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน
อืม
ซึ่งต้องบอกเลยว่ากำหนดเอาไว้ทุกๆปีนะคะและปีนี้ก็มีการกำหนดเช่นเดียวกันโดยจะมีการรณรงค์เกี่ยวกับการสัญจรทางถนนปลอดภัยนะคะที่จะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนทุกคนค่ะ
ครับ ครับ
โดยใช้กลไกตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะว่าด้วยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะบูรณาการทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดจริงจังต่อเนื่องนะคะกฎหมายอื่นๆอย่างเช่นกฎหมายพรบยาเสพติดให้โทษพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนอาวุธระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะมีการเข้าไปเข้มงวดกวดขันกันด้วยทีนี้ในเรื่องของการ
อืม ครับ
ดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้ในจังหวัดเนี่ยจัดตั้งเป็นศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนระดับจังหวัดระดับอำเภอขึ้นนะคะซึ่งจะมีการผนวก
อืม อืม อืม
กำลังร่วมกันนะคะระหว่างหน่วยวิชาการที่จะคอยให้คำปรึกษาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนบุคลากรมา
ครับ
standby ในการมอนิเตอร์นะคะติดตามความปลอดภัยบนท้องถนนตลอด
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนอกจากนี้ ส่วนราชการต่างๆในระดับพื้นที่นะคะร่วมกับภาคภาคีเครือข่ายแล้วก็มูลนิธิต่างๆเนี่ยก็จะมีการตั้งด่านอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนบนเส้นทางหลักและเส้นทางรองทั่วประเทศนะคะเพื่อที่จะจัดตั้งเป็นลักษณะของด่านชุมชนเฝ้าระวังตรวจตาป้องกันแล้วก็ตักเตือนผู้ที่
อืม ครับ
อาจจะ
กระทำความผิดอืม
กระทำความผิดแล้วก็มีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะอย่างเช่นการขับรถเร็วอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นการดื่มแล้วขับเนี่ยนะคะต่างๆเหล่านี้ก็จะเข้ามาดูแลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อ่า อย่างใกล้ชิดด้วยแล้วก็มีการกำชับด้วยนะครับไปถึงฝ่ายปกครองด้วยว่าใช้กลไกในส่วนของกำนันด้วยนะ
ค่ะ อ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งด่านชุมชนอย่างที่บอกเลยนะครับเพราะว่าบางทีหมู่บ้านไง
ค่ะ ใช
ก็สังสรรค์เอาไม่ว่ากันหรอกดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็ต้องมีแต่ว่าก็ต้องเข้มข้นในตรงนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะจัดตั้งด่านชุมชนเฝ้าระวังตรวจตราป้อมปามแล้วก็ตักเตือนบุคคลที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
่ ใช่แล้วค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะ
คุณลุงคุณป้าทั้งหลายนะ <laughs> ฝากเป็นห่วง
ต้องบอกเลยนะว่าคุณผู้ชมจะว่าไปเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุหนักๆที่รุนแรงแล้วก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะเกิดจากถนนสายรองทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
นะคะถนนสายหลักเนี่ยบางทีไม่ค่อยเกิดหรอกเกิดบ้างนะคะแต่เกิดไม่มากนักถ้าเทียบกับถนนสายรอง
อ่า ครับ
ที่เป็นถนนในระหว่างเชื่อมระหว่างอำเภอหรือว่าถนนภายในหมู่บ้านเนี่ยแบบนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็หนักด้วย
จะหนัก แล้วก็รุนแรงด้วยนะครับก็ฝากย้ำกันเลยในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นขอให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐนะฮะแล้วก็อย่างเคร่งครัดจริงๆในช่วงนี้นะครับเน้นย้ำเลยนะฮะให้พี่น้องเดินทางไปอาจจะมีความยุ่งยากอาจจะมีความลำบากสักนิดนึงนะครับแต่ระมัดระวังเรื่องของการเมาไม่ขับย้ำเตือนกันแล้วก็เอื้ออาทรในการใช้รถใช้ถนนด้วยมีสายด่วนฝากไว้นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆอืม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะเป็นสายด่วนของทางปภนะคะที่เขาได้มีการประชาสัมพันธ์มานะคะแล้วก็มีการมีอีกหลายช่องทางเลยที่จะสามารถติดต่อได้นะคะนอกจากฮอตไลน์หนึ่งเจ็ดแปดสี่แล้วนะคะก็ยังมี
ครับ ครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่
ไลน์ แอดด้วยนะคะ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม อ่ะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยหรือว่าจะติดตามได้ที่
อ่า ก็
Facebook นะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ค่ะ
อ่ากรณีพี่น้องเห็นสิ่งที่เป็นอันตรายนะครับเอ๊
อืม ใช่นี่ขึ้นหน้าจอแล้ว
เอ๊เรื่องเอ๊ เนี่ยขึ้นหน้าจอแล้วนะครับต้องการขอความช่วยเหลือก็ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ
ค่ะ